โอเค เออพี่ครับเดี๋ยว คือว่าผมจะมา ขอทำ research เรื่องเกี่ยวกับรสชาติของนมอะไรประมาณเนี้ยฮะไม่ทราบว่าช่วยทำให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
อ๋อเดี๋ยวผมเจาะนมให้เลยนะครับเดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ก่อน เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไม่ไม่ได้อย่าอย่าเพิ่งกินครับอย่าเพิ่งกินก็คือเดี๋ยวจะขอถามบอกก่อนเลยว่า เออขอเราเป็นกลุ่มลูกค้าอายุประมาณสามสิบนะฮะครับแล้วก็คือขอเริ่มคำถามแรกเลยก็คือพี่ชื่อว่าอะไรฮะ
ชื่อกิฟต์ค่ะ
อ๋อแล้วไม่ทราบว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เออเพิ่งสามสิบไปเมื่อวานนี้เองอะค่ะ
อ๋อโอเคงั้นเริ่มเลยก็คือ หลังจากพี่อายุสามสิบแล้วนี่รู้สึกว่า ในร่างกายแบบมีอะไรเปลี่ยนไปไหมมีอะไรเปลี่ยนไปจากอายุยี่ตอนอายุยี่สิบบ้างไหมครับ
โหร่างกายไม่แข็งแรงเลยน้องแบบยืนนิดนึงก็แบบเมื่อยตัวไปหมดแล้วเหมือนเมื่อวานอะไป บี ทีเอส
อืม
นะคนเยอะมาก โหเมื่อยมากอะ
อืม
ทำอะไรอยู่กิฟต์
เฮ้ยกำลังถ่ายอยู่กำลังถ่ายอยู่
นันนนท์เรียกแล้ว เอ้ยจริงเหรอเอ้ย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 ขอโทษเป็นไรปะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอ้ยรีบไปนะรีบไปนะนันนนท์เรียก
เฮ้ยน้องพี่เผลอกินไปแล้วอะขอโทษ
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวถามเลยก็ได้เออหลังต่อจากเมื่อกี้ก็คือว่า หลังจากที่แบบอายุสามสิบไปแล้วเนี่ยมีมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างหลังจากนอกจากการที่ปวดเมื่อยปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออะไรประมาณเนี้ยฮะ
อืม เฮ้ยเมื่อวานอะที่บอกว่า บี ที เอส อะหายแล้วเนี่ยหายเมื่อยไปหมดแล้วเฮ้ยทำไมมันหายแล้วอะ
เอ้ยหายแล้วครับ Calcimex โททอล บำรุงกระดูก บำรุงสมอง บำรุงสายตา